นางกันตากิตติกันตกุล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายเที่ยงแฝงธานี และนางเจนจิราคงโนนกอก ภูมิลำเนา หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สถานภาพทางครอบครัว สมรสกับว่าที่ร้อยตรี กิตติ กิตติกันตกุล มีบุตรด้วยกันสองคน คือ เด็กชายกัน กิตติกันตกุล และเด็กหญิงกาญ กิตติกันตกุล คุณวุฒิทางการศึกษา จบการศึกษาหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนวังใหม่พัฒนา มีความตั้งใจและทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นที่รักของนักเรียนและคณะครูในโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวังใหม่พัฒนา ขอแสดงความยินดีที่ได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนรวมไทยพัฒนา สี่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบ เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน